สมมติว่าตอนนี้ ทุกคนกำลังเป็นหนี้ใครอยู่ใช่ไหม ถ้าเราโฟกัสแต่หนี้นะทุกคนนะ มันไม่มีไอเดียในการหาเงินมาใช้หนี้เขาแน่นอนนะ จงตัดทิ้งไปก่อน ตั้งเป้าเลยว่าเราเป็นหนี้ใครบ้าง ในระยะเวลา 14 วันเนี้ย จะทำยังไงให้เราครูทยอยคืนหนี้ใครหลายคนแล้วนะ จะทำยังไงว่าให้เราหาเงินได้สักประมาณ เนี่ยครูตั้งเป้าเนี่ย 5,000 นี่คือเอาไว้ลงทุนด้วยแล้วใช้หนี้เขานะ ที่ครูขอกำไรวันละ 5,000 บาท จากท่านท้าวเวสสุวรรณโนเนี่ย นี่คือค่ะ อันนี้ไม่บอกใครนะแต่ให้อยู่เผินๆนะ ซื้อสมุดมาครูจะบอกเสมอใช่ไหม สามารถเขียนได้เรื่อยๆนะ เขียนเป้าหมายธุรกิจนะ ว่าลูกอยากได้วันละเท่าไหร่นะ ถ้าเป้านั้นอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นแล้ว ยิ่งเกิดขึ้นแล้วนะ ยิ่งต้องเขียนต่อนะ เขียนอีก วันนี้ได้ 2,000 เอาอีกเท่าไหร่ บอกจักรวาล นะ อย่าให้ตัวเองมีความรู้สึกว่าเงินหมดนะทุกคน ให้มีความรู้สึกว่าจักรวาลรักเราเนี่ย พระเจ้ารักเรา สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักเราจะให้เงินเรามาแล้วมาอีกนะ เท่าไหร่ที่คุณต้องการเนี่ยเป็นรูปธรรมของเงินเนี่ย เป็นวัตถุเนี่ยนะ เงินหมื่น เงินแสน เงิน ล้านเนี่ย เอาที่มันพอเราทำได้อ่ะ สำหรับครูที่ผ่านมาครูก็ไปยืมเขาแหละ ครูได้มา 1,000 2,000 4,000 หรือครูไปเอาแป้งมาขายเนี่ย ครูก็ไปขอ เครดิตเขา บางทีไม่มีเงินไปจ่ายเถ้าแก่ช้า ครูก็ขอโทษแล้วครูก็เล่าให้เขาฟัง แต่เขาก็ให้อภัย เพราะเขาเป็นพ่อค้าเหมือนกัน เขารู้ว่าการเป็นพ่อค้าแม่ค้า เวลาค้าขายของไม่ได้ เวลามันผิดพลาดเนี่ย มันก็มีเหมือนกัน แม่งเราแบบครูโคตรเกรงใจเขาเลยนะ วันที่ครูเคยแบบว่าครูไม่มีเงินคืนเขาอะแล้วครูก็รอเงินเดือนผัวอย่างนี้แหละครูก็รอเงินเดือนที่แล้วครูก็เป็นแบบนี้แหละ แล้วครูไม่อยากให้ตัวเองเป็นแบบนั้นแล้ว ครูไม่อยากให้ลูกศิษย์ของครูที่มาติดตาม หรือใครที่เจอครูเป็นเหมือนที่ครูเคยเจอไง ครูก็เอาเงินไปให้เถ้าแก่ครบทุกบาททุกสตางค์นะ เงินเดือนผัวออกผัวก็เอาเงินให้แล้วไปคืนเขา แล้วครูก็เอาแป้งมาขาย ที่แรกครูไปสมัครงานค่ะ แล้วเดินหาแค่วันเดียวเอง ไม่ได้งานค่ะ ครูเลยบอกกับตัวเองว่า แม่งนะ ทีแรกครูจะไม่ขายขนมฝักบัวด้วยซ้ำ ครูขอบคุณพี่แหม่มมากๆ พี่แหม่มบอกว่ามึงจะเบื่อทำไปทำไมมันทำให้มึงได้ตังค์มึงก็ทำไปสินะ เราก็เลยทำเพื่อนๆ สมองของเราเนี่ยมันทำให้เราไม่อยากทำอะไร